นี่ครับมาแล้วครับสมเด็จยอดนิยมของหลวงพ่อกวยนะครับองค์นี้ผมบอกเลยน่าเก็บสุดๆครับมาพร้อมบัตรนะสมาคมเนาะนี่ เป็นสมเด็จคาโตลังยันนะครับ ลังยันพุทธซ้อนนิยมนะครับรุ่นนี้ เล่นหมื่นกว่าบาทอยู่แล้วนะครับคาโตลังยัน มีลังธรรมดาด้วยลังยันด้วยนะครับแต่องค์นี้พิเศษครับ เป็นยันกลับครับเห็นไหม ยันกลับครับ ปกติยันต้องตั้งขึ้นอันนี้ยันกลับ ยันกลับนี่คือหายากครับแล้วบางคนจะตีความว่า กลับร้ายกลายเป็นดีพลิกชีวิตพลิกโชคพลิกลาภนะครับนี่ นี่ครับนี่ครับแล้วสมเด็จนะครับพุทธคุณด้านเมตตาอยู่แล้วนะครับแล้วอันนี้เป็นพิมพ์นิยมเนื้อนิยมโซนนิยมด้วยปี15นะครับเอาวัดโฆสิตารามเลยเป็นรุ่นนิยมเลยนะพี่ๆเราได้ยันกลับด้วย ปกตินะครับพระแค่พิมพ์นี้หลังยันก็หมื่นกว่าแล้วครับ ผมแบ่งไวๆแล้วกันเอา 14,500 ไม่เอาเอาไป 13,500 พอ แบ่งให้ FC เท่านั้นครับ นี่ เช่ากับผมได้ยันกลับด้วยครับพี่ๆแค่ลังยันก็ 15,000 ขึ้นแล้วครับ 12,000 15,000 ขึ้นแล้วครับแล้วแต่มือนะบางทีแบ่ง 20,000 เลยก็มีอันนี้ยันกลับครับพี่ๆเดี๋ยวผมเอา 13,500 เน้นไวมาพร้อมบัตรด้วยเอานี่มาสมาคมนะครับ โอเคไหมใครชอบรีบทักเลยใต้คอมเมนต์ครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามคอมเมนต์ให้ด้วยนะใครทำให้ขอบคุณมากๆครับโอเควันนี้ครับสวัสดีครับ